วันนี้นะครับผมพาผู้เสียหาย หลายหลายคนหลายท่านนะครับ มา แจ้งความดำเนินคดีนะครับ กับบริษัทอสังหามีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็หลอกลวงนะครับ ทั้ง ผู้อยากได้คอนโดและจะให้ส่วนต่างนะครับ แล้วก็ไม่ได้ให้ส่วนต่าง เอาเงินหลอกไปลงทุนต่อ แล้วก็หลอก ในทุนเพื่อต้องการทำธุรกิจนะครับทำธุรกิจแล้วก็ หลอกมาว่าไปปิดบัญชีให้กับคนของตัวเอง แล้วปิดบัญชีให้กับคนอื่น เพื่อจะได้เอามาเข้าบัญชีเพื่อเอาเงินเอาเงินมาได้คอนโด แล้วคนหนึ่งก็จะเข้าคอนโดทีทีโพโลไม่ตรวจ ก็จะประมาณเดือนหนึ่งอาจจะซื้อหลายๆรายห้าห้าหกคอนโด เพื่อส่วนต่าง งานนี้มีร่วมขบวนการอยู่น่าจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ธนาคารนะครับ แล้วก็เจ้าของโครงการนะครับคอนโดหลายๆคอนโดนะครับ แล้วก็ที่ส่วนเกี่ยวข้องคือนายหน้านะครับ แล้วก็บริษัทอสังหานะครับ งานนี้ก็สะเทือนก็หลายฝ่ายเลยครับ ผมเคยเจอมาก็มีแต่แค่หลอกเอาส่วนต่าง แต่นี่ไม่ครับ นี่แยบยลกว่านั้น หลอกส่วนต่างเสร็จ เอาส่วนต่างมาซื้อหลาย ๆ ห้อง เพื่อเอาเงินส่วนต่างมานี้ แล้วไม่ให้หลอกร่วมลงทุนต่อ แล้วก็ไม่ได้เงินลงทุนนะครับ ส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองหลอกโดยให้นายทุนหลาย ๆ คนทำธุรกิจไหมมาปิดไหมมาปิดเงินไหม มาปิดบัญชีเนี้ยแล้วจะได้เงิน ได้เงินบางส่วน บางส่วนให้ดอกเบี้ย แล้วก็ดอกเบี้ยเสร็จปุ๊บ แล้วทำไงต่อไหมฮะ แล้วก็ดำเนินการโดยบอกเดี๋ยวจะเอาขายคอนโดให้ได้กำไรเอาแบ่งกัน สุดท้ายแล้วไม่มีอยู่จริงครับคอนโดมีจริงนะฮะแต่โครงการใหญ่ๆเยอะเลย หลายสิบโครงการที่ในสื่อโซเชียลหรือในโฆษณาหนังสือพิมพ์ หรือสื่อต่างๆ ในเน็ตจะมีบอกเลยฮะ เป็นพูดดีนะฮะพูดดีคอเช็ดขาวพูดดูสวยหรูมากเลยนะฮะ บอกว่าทำไมไหมครับ บอกว่า เคสเนี้ย <coughs> จะปิดบัตรเครดิตให้ ซื้อคอนโดให้ แล้วจะปิดหนี้ให้ทั้งหมดเลย พอคนที่ซื้อก็บอกวันนี้ไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวทางบริษัทผ่อนให้ แต่สุดท้ายแล้ว หลอกลวงทั้งนายทุน ทั้งนักธุรกิจ ทั้งเจ้าของที่อยากได้คอนโด แล้วก็ที่ไม่อยากได้ แต่ว่าอยากได้เงินเล็กน้อย แต่ ทุกอย่างเป็นทิปหมด หลอกลวงหมด แล้วปัจจุบันนี้บริษัทอสังหาตรงนี้ ยังเปิดใหญ่มีอยู่จริงนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังหลอกอยู่ นี่ส่วนน้อยนะครับ แต่จริงๆแล้วมีมากกว่านี้อีกนะครับ ความเสียหายก็หลายสิบล้านนะครับ
ไอ้ไอ้กล้องทีวีไม่ได้ เก่งครับเก่งเก่ง คอนโดมีจริงหรือเปล่าไม่รู้